นี่เป็นภาพของชาวบ้านหนองคูตำบลหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามกำลังปอกเปลือกของก้านผักอีลอกให้เหลือแต่เนื้อในเพื่อที่จะเตรียมขายให้กับลูกค้านอกจากนี้ยังมีทั้งที่มัดขายเป็นกำแบบที่ยังไม่ได้ปอกเปลือกและก็มีทั้งที่ลวกใส่ถุงไว้แล้วให้ลูกค้าได้เลือกซื้อที่บริเวณริมถนนสายมหาสารคามวาปีปทุมหน้าปากทางเข้าบ้านหนองคูตำบลหนองปิงอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม โดยชาวบ้านหนองคูที่เก็บผักอีลอกมาขายได้กล่าวว่าผักอีลอกที่ตนนำมาขายนี้ก็จะไปเก็บเอาในป่าโคกซึ่งก็จะมีให้เก็บเฉพาะในช่วงฤดูฝนเท่านั้น โดยผักอีลอกมักจะเกิดอยู่รวมกันเป็นกลุ่มในจุดเดียวกันหลายๆต้นซึ่งแต่ละวันในช่วงนี้ตนก็จะเข้าไปเก็บผักอีลอกที่ป่าโคกได้วันละหลายกระสอบก่อนที่จะนำมามัดขายเป็นกำและก็ปอกขายซึ่งได้รับการตอบรับจากประชาชนมาอุดหนุนซื้อไปรับประทานอย่างต่อเนื่องซึ่งผักอีลอกนี้ส่วนใหญ่ก็จะนิยมนำไปใส่แกงเช่นแกงเห็ดแกงไข่มดแดงโดยผักอีลอกถือว่าเป็นพืชที่เกิดตามป่าที่หาทานได้ยากเพราะหนึ่งปีจะมีให้ทานเฉพาะในช่วงฤดูฝนเท่านั้นครับ
อันนี้ผักอิหยังครับกำลังเฮ็ดอยู่นี่
อีลอกจ้า
อ๋อผักอีลอก
แม่นจ้า
อ๋อผักอีลอกนี่ไปไปเอาหามาแบบใดจังไดครับเขาอยู่หม้องไหน
อยู่เทิงโคกนำกันล่ะกับเห็ดจ้า
น้ำโคกน้ำปลาโคกกับเห็ดนี่ติ
แม่น แม่นจ้า
มันมันเกี่ยวกับต้นไม้ใดมันสิอยู่น้ำบ่ฮึ่งใด
บ่จ้า มันออกไปทั่วจ้า
มันออกไปทั่วไปเทียบอยู่น้ำปลาโคก
แม่น แม่นจ้า
โอ้ครับมันออกเป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นเป็นกอบ่
แม่นจ้า
อ๋อเป็นเป็นกอคือคือกอไอ้คือกอข่ากอหยังนี่ติหรือจังได
แม่นจ้ะมันก็ออกยายแหมจ้า
หรือออกใหญ่เป็นเป็นที่ละต้นที่ละต้น
แม่น ทีละต้นทีละต้น
อ๋อใหญ่ที่ละต้นที่ละต้นแต่เพิ่นอยู่ติดกัน
จ้า แม่นจ้า
อืมครับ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 เอาเอาเพิ่นเพิ่นเอามาเฮ็ดกินจังไดครับผักอีลอกเนี่ย
เอา อั่น ปอกแล้วก็ไปลวกก่อนจ้ะ ค่อยแกงแกง
อ๋อปอกแบบนี้
แม่นจ้า
อ๋อเป็นหยังต้องปอกครับ
มันคันแหมจ้ะ
อ๋อต้องปอกเอาเอาเอาแต่อันข้างในอันขาวๆมัน
แม่นจ้ะ
เขียวๆข้างในนั่นน่ะอ่อนๆน่ะอ๋อครับปอกแล้วไปลวก
แม่น แม่นจ้า
อ๋อครับเอาใบใบมันกินได้บ่ครับใบ
ใบแก่กินบ่ได้จ้ากิน
ใบแก่กินบ่ได้อ๋อต้องเป็นใบอ่อนๆ
แม่นจ้ะ แม่น
ใบอ่อนๆนี่ยกตัวอย่างอันนี้บ่
จ้า
อันนี้อันนี้เนาะอันนี้บ่ครับใบอ่อนๆนี่
แม่นจ้า
อันนี้กินได้ทั้งใบ
จ้า
อืมครับแต่ว่าแต่ว่านี่ก็อันแกะเอาเอาเอาก้านมันไปลวก
จ้า
อ๋อลวกลวกเลยเฮ็ดกินกับอิหยังครับเนี่ย
ลวก อั่น แกงใส่น้ำย่านางจ้ะ ใส่ย่านาง ใส่ไข่มดแดง ใส่เห็ด ตะขอเห็ด
อ๋อได้หลายอย่าง
แม่นจ้ะได้หลายอย่าง
แกงใส่ไข่มดแดงก็ได้ใส่เห็ดก็ได้
แม่น จ้า
อ๋อ
ใส่แม่เป้งค่อยแซ่บ
อ๋อใส่แม่เป้งก็แซ่บคักอื
จ้า
ม ครับครับครับโอ้ไปไปไปหามานี่ไอ้ไอ้ขายขายจังไดครับเนี่ยเป็นมัดมัด
<chuckles> ขาย มัดละยี่สิบ สามมัดห้าสิบจ้า
อ๋อสามมัดห้าสิบอันนี้ก็ก็คือมัดทั้งต้นนี่คันนี้เฮ็ดอีหยัง
จ้า จ้า
อ๋อนี่ฮะมัดทั้งต้นก็สามมัด
จ้า
สามมัดห้าสิบ
จ้า
แล้วอันปอกไว้ให้นี่แหละครับ
ปอกก็สามมัดห้าสิบคือกันจ้า
เอาก็คือ เขาก็สิบ่ซื้ออันปอกติซั่นน่ะมันยังบ่ได้ไปปอกยาก
แม่น ปอกมันค่อยได้ขายง่ายมาจ้ะ
<laughs> อ๋อให้ให้กว่า
แม่น
โอ้ครับครับเห็นเห็นผมผมเห็นเห็นเห็นลวกไว้ให้นำ
แม่นจ้ะ
อ๋อลวกก็มี
แม่นจ้า
อ๋อหมายถึงว่าเอาไปนี่เอาไปเฮ็ดได้เลย
แม่นจ้ะ
บ่ต้องมาลวกยากอีก
แม่น
อืมมาตรฐานเลยแม่นบ่
จ้า
อ๋อครับครับไอ้มื้อหนึงหาได้หลายบ่ครับผักอิหยังก่อนนี่ผักอีลอกนี่
ถ้ามันออกหลายก็สามสี่ถุงปุ๋ยพู้นล่ะจ้ะ
มื้อมื้อช่วงนี้ออกหลายบ่ช่วงฝนเนี่ย
ออกหลายจ้ะช่วงฝนนี่
อ๋อมันสิมาตอนฝนตกหรือจั่งใด
แม่น ช่วงฝนตกจ้ะ
อ๋อครับก็สิมาหลาย
แม่น
ช่วงช่วงแล้งมันบ่มาบ่ครับ
บ่จ้ะ บ่มีเดะจ้ะช่วงแล้ง
อ๋อแสดงว่าได้ช่วงช่วงหน้าฝน
แม่น
อ๋อพอพอหมดฝนเข้าหน้าหนาวนี่ก็บ่บ่มี
แม่นจ้ะ
อ๋อก็แสดงว่าจะอยู่ช่วงช่วงเดียว
แม่นจ้ะ
อืมครับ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 ดีบ่ครับขายผักอีลอกอยู่อ่าอ่าหน้าปากทางเข้าบ้านหนองคูเฮานี่
แม่นจ้า
ขายขายได้ตลอดบ่
ขายได้ตลอดจ้ะ
อืมเอามาสามถุงปุ๋ยนี่หมดบ่ตอนนั้นที่ว่าได้เที่ยสามถุงปุ๋ยตอนนั้นที่ว่าได้หลาย
ก็หมดแล้วเดะล่ะนี่ ยังถุงสุดท้ายนี่จ้ะ
<laughs> อ๋อนี่ถุงสุดท้ายแล้วแม่นบ่
แม่นจ้ะ
อืมแสดงว่าแสดงว่าพี่น้องมักตัวนี่
แม่นจ้ะ
สงสัยหากินยากเนาะ
แม่น มันปีหนึ่งค่อยมีเที่ยหนึ่ง
<laughs> อ๋อครับครับครับเอาถ้าพี่น้องอยากมาซื้อกินนี่พี่น้องสิต้องมามาหม้องใดนี่มาหม้องใดมาทางไหน
จ้ะ ทางบ้านหนองคูจ้ะ
อ๋อปากทางบ้านหนองคู
แม่น
อ๋ออยู่ริมถนนเนาะ
แม่นจ้ะ
สายมาข้ามว่าปีนี่เนาะอ๋อ
จ้า
ครับสายมาข้ามว่าปีอยู่ปากทางบ้านหนองคูเฮานี่ล่ะพี่น้องสิมีฮ้านบักเหย้าดอก
จ้า
เออ
ขายคู่กันล่ะกับเห็ดจ้า
<laughs> คู่กันกับเห็ดเนาะ
จ้า
ครับครับเอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ
จ้า <chuckles>